สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ เช่นเคยวันนี้มาพบกับครูอัญชลี เราจะไปเรียนในเรื่องของสระเอและสระแอ นักเรียนรู้จักไหมคะสระเอสระแอ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า 26 นะคะ ถ้านักเรียนเตรียมหนังสือพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สระเอนะคะ เราจะมารู้จักสระเอกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงสระเอกันนะคะ นักเรียนสังเกตคำดีๆจากเพลงนะคะ
เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครๆพยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครๆพยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงสระเอ นักเรียนสังเกตคำได้คำว่าอะไรบ้างคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการเขียนสระเอกันบ้างนะคะ ว่าที่ผ่านมานักเรียนเขียนถูกกันไหมนะคะ วิธีการเขียนสระเอ เริ่มจากเขียนหัวจากเส้นบรรทัดล่าง แล้วลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ นักเรียนสังเกตลูกศรนะคะ ให้ม้วนหัวก่อนแล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ เรามาดูการอ่านแจกลูกสระเอนะคะ นักเรียนสังเกตดูเป็นพยัญชนะอะไรคะ กอไก่นะคะ กอไก่สระเอ กอเอเก นักเรียนอ่านตามครูอันค่ะ กอเอเก นักเรียนอ่านตามครูอันนะคะ ตอเอเต อีกรอบนะคะ ตอเอเต ปอเอเป ปอเอเป ชอเอเฉ ชอเอเฉ หอเอเห หอเอเห ลอเอเล ลอเอเล วอเอเว วอเอเว ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำที่ผสมสระเอนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เก เต เป เฉ เห เล เว เร นักเรียนลองฝึกอ่านด้วยตนเองอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาต่อด้วยสระแอนะคะ นักเรียนสระแอจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงสระแอนะคะ ให้นักเรียนสังเกตด้วยว่าสระแอ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ
สระแอมีอยู่มากมายเด็ก ทั้งหลายเอาใจใส่ ดูให้ดี สระแอ มีไม้หน้าสองรูปนี้ มาดูสิแต่แท้แลมีสระแอมงแซะมงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง สระแอสระเสียงยาวเมื่อถึงคราวมีตัวสะกด ดูสดใส แต้มสีแดงกลางแจ้งแบ่งปันให้ ดูสินั่นไงแก้วแล้วแรงแรงมีสระแอมงแซะมงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
จบไปแล้วนะคะกับเพลงสระแอ นักเรียนมาดูวิธีการเขียนสระแอนะคะ นักเรียนสังเกตดีๆว่ามันจะคล้ายๆกับสระอะไรคะ จะคล้ายๆกับสระเอนะคะ แต่เพียงว่าสระเอมีอยู่2ตัวด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนดูวิธีการเขียน เริ่มจากเขียนหัวจากเส้นบรรทัดล่างแล้วลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ นักเรียนสังเกตดูภาพให้นักเรียนม้วนหัวก่อนนะคะ เขียนจากหัวแล้วลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ สระเอเป็นสระเสียงอะไรนะคะ เด็กๆ จากที่ฟังจากเพลงเมื่อกี้ สระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวนะคะ สระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะนักเรียน เรามาอ่านแจกลูกสระแอไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนกอไก่เป็นพยัญชนะ สระแอนะคะ กอเอแก นักเรียนอ่านตามครูอันค่ะ กอเอแก จอเอแจ อีกรอบนะคะนักเรียนจอเอแจ อเอแอ อเอแอ ชอเอแฉชอเอแฉ หอเอแห หอเอแห พอเอแพ พอเอแพ ลอเอแล ลอเอแล ให้นักเรียนนะคะมาฝึกอ่านคำที่ประสมสระแอไปพร้อมๆกับครูอันนะคะเราจะอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน แก แจ แอ แฉ แห แพ แล แย นักเรียนอ่านด้วยตนเองอีกหนึ่งรอบค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับ สระแอนะคะสระเอสระแอซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะต่อไปนักเรียนนำใบงานขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่ใบงานที่1นะคะ ง่ายๆเลยนะคะให้นักเรียนฝึกคัดสระเอนะคะตามเส้นประนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้คัดตามเส้นประโยงเส้นจับคู่และเขียนคำนะคะดังตัวอย่างครูอันยกตัวอย่างคำว่า เก เกแล้วครูอันโยงเส้นไปหาคำว่าเรนะคะเกเรนะคะนักเรียนข้อที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเองนะคะ ค่ะเรามาต่อด้วยใบงานที่2นะคะ อ่านคำชี้แจงให้คัดตามเส้นประและคัดสระแอนะคะ นักเรียนสระแอ ให้หนู คัดแล้วก็เขียนช้าๆนะคะ นักเรียนด้วยตัวบรรจงเขียนให้สวยที่สุดนะคะ แล้วข้อด้านล่างให้คัดตามเส้นประและนำไปเติมลงใต้ภาพนะคะ นักเรียนครูอันยกตัวอย่างคำว่ากาแฟนะคะ กาแฟก็นำมาเติมลงใต้ภาพของกาแฟนะคะและภาพที่เหลือนะคะให้นักเรียน เขียนด้วยตนเองนะคะ ไปนะคะใบงานที่3ใบงานสุดท้ายนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเติมสระเอหรือสระแอ แล้วฝึกอ่าน ข้อแรกเป็นภาพของทะเลนะคะนักเรียนทะเล ครูอันเติม สระเอลงไปนะคะ ทออาทะลอเอเลนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเองนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับ เรื่องสระเอและสระแอนะคะนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอันขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ